รายการใหม่
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
โอเค
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเรามีผัวแล้ว
เงียบไป รู้ครับ
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
อืม หนุ่มขอโทษครับหนุ่มหนุ่มหนุ่มสัญญาว่าต่อไป กาแฟกับเพื่อน ทูพี สู้สู้
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
สุธาพร
หยุดหยุดหยุดฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมานะ วันเพ็ญเดือนกระทง
ไอเนี่ยโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
ก็ยัง
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะ
เออ เฮ้ย ขอโทษครับเฮ้ย
ก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ
หนุ่มสัญญาว่าต่อไป
หนุ่มสัญญาว่า ต่อไปอ่ะ หนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เรื่องนี้
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
อะไรก็ ไว้นั่นแหละ
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแก
ออกไปออกไปออกไปดิ
ไป
เออไปก็ได้
ไป ออกไป
เออสมกับการรอคอย อืม
ไอ้แดง มานี่เลยไปออกไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่ไง นี่ไงถุงกบ
มานี่
นี่ไงถุงกบอ่ะ
แกทำใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเจ๊เปล่า
ไม่ใช่แกจะเป็นใครฮะแกแค้นใช่ไหมที่ฉันไล่แกออกเนี่ยแกก็เลยเอาศพเนี่ยมาใส่น้ำซุปลูกค้าฉันกะให้ร้านฉันชิบหายเลยใช่ไหมฮะ
เออใช่ก็เจ
ก็เจ๊ไล่ฉันออกทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วแกทำข้าวของร้านฉันพังทำไมอ่ะฮะชอบอู้งานทำงานไม่คุ้มค่าเงินทำไมล่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่เจ๊กับลูกน้องทะเลาะกันเหรอทำไมฉันต้องมาซวยด้วยเนี่ยฮะมากินน้ำกบต้มเนี่ยฮะ
สมน้ำหน้า ถือว่าเป็นความซวยแล้วกัน
อ๋อนี่ไม่ไม่สำนึกเหรอเนี่ย
ไอ้แดงช่วยเจ๊จับหน่อย
ได้เจ๊
มานี่เลยตาต่อตาฟันต่อฟันแกเอาน้ำซุปให้ลูกค้าฉันกินใช่ไหมแกก็ต้องกินน้ำซุปกบเหมือนกัน
สาด
เออเออ
กินเข้าไปกินเข้าไป
เจ๊เจ๊ขอด้วย
เอาไปเลยเอาช่วยกัน
กินไป
เป็นไงไอ้แดงให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเคยได้ยินคำพังเพยนี้บอกว่าไอ้แดงฮะ
ผมขอโทษครับเจ๊
ผมไม่น่าทำเลยเจ๊ผมขอโทษ
เป็นไงล่ะทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นแหละ เอาอีกไหม
เจ๊ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มีผม ผมขอโทษ ผมขอโทษ
เป็นไงล่ะ
เป็นไง
ขอโทษครับเจ๊
จะทำอีกไหม
ไม่ผมไม่ทำแล้วครับเจ๊
เอ้ยแล้วครับเจ๊ นั่งรถกระบะ ก็ก็แกไง โตโยต้า
อะไรอ่ะ
อะไรก็พบพาซ่าไง
แกว่าใครโกง ก็แกไง
ก็แกพาซ่าไง
ได้เรื่องไหมแม็ก
ใครเรื่องไหม
ได้สิแอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โห
โอ้นี่แกพี่ปามีอีปาจะเดินเอง
นี่ แกโกงลูกค้าทุกคนเลยปะเนี่ย ทุกคน
โต มาดูแล้วมาดูแล้วมาดูไอ้คนปาลุงใจไอ้แซมหน่อยลุงใจไอ้แซมโอ้ย
ไอ้ข้าข้าม โกงตาช่างมาเร็วโกงตรงไหนแกมาปักปำนะฉันเอาเชือกผูกไว้ตรงนี้ฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อยปักปำเหรอดูนี่
ต้นอะไรก็ยังมาเอานมอ เอาอ้วนเหรอดูนี่
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่า
โอ้ยแทนลมพลเกิดสายนี่ว่า เฮ้ยแบบนี้ว่า
ไปดีกว่าเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
เออพี่ครับโอ้ยครับผมนะครับ ได้ไม่ได้ครับก็ก็ไม่ดีใช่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 ไม่เป็นไรให้ถึงนะครับไม่ได้เดินแค่ไปหนึ่งสองสามหรือเปล่าโอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องครับผมจะไม่ทำแบบนี้นะนะนะผมจะไปเลี้ยวซ้ายถึงไม่ได้เลยครับจะให้ถึงมอไม่อยากแบบนี้ครับ
เวลาโดนจับได้ก็มาร้องขอแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกดำเนินคดีแกให้ถึงที่สุดเลยแกติดคุกยาวแน่พี่ผมขอร้องครับอย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ นะผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะพี่ปล่อยผมนะนะนะสงสารลูกค้าลูกกานะนะ
เนี่ย
นี่
แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอฮะ
แล้วไงไม่สงสารคือไง อ่ะเขาไม่เคยจะไปฟ้องร้องป้าหนูนะครับเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเองนะนะครับโนดไปคุยกับลุงดมใจกับลุงเสลุง
มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกอยากเรียกร้องนะโน่นไปเรียกร้องกับตำรวจโน่น
เออ
นงเลยไปไป
ไปเร็วไป
ไป
ไปไป
ไปเลยไป
ไป
ได้
ผมขอร้องนะพี่ปล่อยผมนะขอร้อง
ไม่ต้องไปหากับพวกเขามาแล้วงอน
ไป
คาน